มาครับผมสวัสดีครับผมทุกท่าน พบกับเช่นเคยนะกับ TheHe วันนี้ก็จะเป็น มาบอกตั๋วนะครับทำแบบสอบถามอะได้ตั๋ว คือแบบโคตรง่ายเลยทำแบบสอบถามเนี่ย คือ มันเริ่มต้นทันทีอะถ้าเราเข้ามาแล้วเรามันเป็นหน้าอย่างนี้ใช่ไหมกดไปรูปกลวยเนี่ย กดรูปกลวยเสร็จเข้าไปดูที่ไอเนี่ยนะเข้าแบบสำรวจความพึงพอใจในการอัปเดตกันเลย มันเลื่อนหนีแล้วก็เลื่อนไป ก็กดไปโอเคมันจะได้ตั๋ว7อันนะ ก็กรอกแบบสอบถามไปครับ ในครั้งนี้พอใจไหมหรือไม่อัศวินใหม่ตำนานกิเลล นี่คือเราก็ตอบไปนะครับ
15 minutes later.
ก็โอเคครับก็ส่งคำถามเรียบร้อยนะ คืออยากให้ทุกคนเข้าไปทำแบบสอบถามให้ความรู้แล้วก็ทำจริงๆจังๆนะ นี่ผมทำแบบ ไม่ได้คัดกรองเท่าไหร่ คืออยากให้มันรีบจบนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่ามันทำไงอ่ะพอมันทำเสร็จจดหมายก็มาถึงเราแล้ว7อัน อ่ะง่ายไหมโคตรง่ายเลย พอทีนี้ทำเสร็จก็ไปเรียกเลย
อย่าลืมเช็คอายุของเราสวัสดี
เสร็จก็ไปเรียกให้ดูครับ
ขอให้ฝันเป็นจริง
ดูจากเสียงครับ เกลือครับ ดูจากเสียงก็เกลือจัดละเฮ้ย
คิดจะมากวนระบบระเบียบของมิติแล้วก็
เฮ้ย ก็นี้
เตรียมใจไว้ได้เลย
<laughs> มันไม่มีเสียงนะเมื่อกี้ไม่มีเสียงแต่ว่ามันก็ได้นะ
ก็อยากเล่นต่ออีกหน่อยนะ แต่ถึงเวลานอนของทุกคนแล้วล่ะ นอนหลับไปตลอดกาล
เอาเรื่องว่ะ
กระจอกชะมัด
ได้เฉยว่ะ <laughs> ก็อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทกาชานะครับถึงแม้มัน จะแบบเกลือมามากแต่ถ้าเปิดมาปั๊บมันก็ได้เหมือนกันนี่ผมเปิดได้2ครั้งติดต่อแล้วนะ ก็ถือว่าไม่เกลือเลยแหละ ขอบคุณเดฟครับที่ส่งมาให้ วันนี้เนาะวันที่ผมอัดมันเป็นวันที่ เท่าไหร่ไม่รู้ว่ะมันให้มา10อันให้10อันมาตอนเช้าแล้วเรามาเปิดอีก7อันนะวันเนี้ยวันที่5เนี่ย ก็ลองไปทำดูครับทำแบบสอบถามไปเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ว่าไงไปลองเปิดกันนะครับทำง่ายๆเองแบบสอบถาม